สวัสดีค่ะ พี่น้องผู้ใช้แรงงาน นายจ้าง เจ้าของสถานประกอบการ และพี่น้องอาสาสมัครแรงงานในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ทุกท่านคะ สำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันออกกำลังกาย และร่วมสร้างบุญกุศลเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง โดยท่านสามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรม โครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดิน วิ่ง ปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครสวรรค์ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ณ อุทยานสวรรค์ อำเภอเมือง นครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ สนใจสมัครและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมด้วยกันเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ